สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News พิธายกทัพก้าวไกล สัญจรภาคกลาง อ้อนขอปักธงประชาธิปไตย ไม่เชื่อว่าเมืองสุพรรณมีเจ้าของ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นำทีมสสพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ รับฟังปัญหาชาวบ้านหลายจุด ตั้งแต่ช่วงเช้า อาทิ อำเภอด่านช้าง อำเภออู่ทอง และอำเภอสองพี่น้อง ในโครงการก้าวไกลสัญจรภาคกลาง นายพิธาได้กล่าวกับชาวบ้านว่า ขอบคุณชาวสุพรรณบุรีที่ได้ให้การต้อนรับ ขอขอบคุณ เจ็ดหมื่น กว่าคะแนนที่ให้ความไว้วางใจ ตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ ครั้งนี้ตั้งใจมารับฟังทุกปัญหา พร้อมสู้กับทุกความอยุติธรรมไปพร้อมกับชาวสุพรรณบุรี ที่เจอความอยุติธรรมมามากพอแล้ว ถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบจากภาครัฐ ตั้งแต่เรื่องเหมือง การบริหารจัดการน้ำ ตนและพรรคก้าวไกลขออยู่เคียงข้าง พร้อมต่อสู้ สุพรรณบุรีรอไม่ได้แล้ว มีหลายปัญหายังไม่ถูกจัดการอย่างเหมาะสม เช่น สัปดาห์ที่ผ่านมาเกษตรกรชาวสุพรรณบุรีกว่า สามร้อย คน ต้องไปรวมตัวกัน เพื่อเรียกร้องเอาผิดกับกรมชลประทาน และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากกรณีได้รับผลกระทบการบริหารจัดการน้ำไม่เป็นธรรม อำเภอด่านช้างเป็นพื้นที่ต้นน้ำ แต่คนในพื้นที่กลับยังขาดน้ำเพื่อการชลประทานเป็นต้น ถ้าชาวสุพรรณบุรีต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ต้องมีพรรคการเมืองใหม่ๆ นักการเมืองใหม่ๆ เข้ามานำนโยบายใหม่ๆ ครั้งนี้พรรคก้าวไกลตั้งใจมาปักธงประชาธิปไตยที่จังหวัดสุพรรณบุรี เราไม่เชื่อว่าเมืองสุพรรณบุรีจะมีเจ้าของ เพราะเจ้าของประเทศนี้คือประชาชนและประชาธิปไตย นายพิธากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ